ผมพูดยังไงพูดคนรอหรือสวยชอบอะไร
สวย
อ่าเอาสวยครับจูดี้ คนสวยที่สุดอยู่ไหนครับ สวย
ไปทะเล
ก่อน
อ๋อไปทะเลวันนี้
น่ารัก
สวยยัง
สวยมาก
โอเคไป
โอ้ น่ารัก เฮ้ยน่ารักมากทำเองเหรอจูดี้
พี่จอง
อ๋อคนสวยที่สุดที่ไหน
เราหัวนะคะ
จูดี้โอ้คิดถึ
คิดถึงนะพี่
ง โอ้วันนี้สวยมากโอ้สวยมาก
สวยไหม
สวยใช่ไหม
จริงจริงสวยมาก แล้วคนนี้สวยด้วย
สวยที่สุดคนนี้
โอ้ที่สุด
ขี่มอเตอร์ไซค์เก่งไหมจูดี้ขี่เก่งไหม
โอ้เก่งมาก โอ้เร็วฟานซีสวยมากจูดี้
ไหน
เร็วจูดี้สวยมาก
ใช่
พี่จองบอกจูดี้สวยจูดี้ก็มีความสุขละ
บางคนชอบ น่ารักน่ารักอ้วนอ้วนน่ารักน่ารัก
อ่าอ่าอ่าอ๋อแล้วพี่จองชอบน่ารักหรือชอบชอบผอมหรืออ้วน
อ๋อ อ๋อ
<laughs> พูดดีๆนะ
ผมชอบ
คิดอยู่
เหมือนจูดี้อย่างนี้อ๋อจูดี้ค่ะ
จู
จูดี้ค่ะ
จูดี้รับเร็ว
ถึงแล้ว โอเคไหม
โอเคมาก
คนสวย
happy มาก
โอ้จูดี้สวยมาก เวลาทำอาหาร สวยนะ
สวยไหม
อ๋อ
จริงๆจูดี้สวยไหม
จริง
แค่ต้นทำอาหารเหรอ
ไม่ใช
ทุกค่รั้งตลอด
ปกติปกติสวย เด้งเร็วมาก
ติดกระดุมให้หน่อยจูดี้ก็ไม่ติดไม่ได้เลย
ฮะ
ติดกระดุมไม่ได้นะ
อืม
รักไหม
โอ้สวยนะ
โอ้น่ารักมาก น่ารักมากโอ้ น่ารัก
อ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้สวยจริงจริงน่ารัก
เหมือนคนท้องหรือเปล่าแม่
ที่สุด
อ๋อจูดี้สวยไหม
จูดี้สวยตลอด
จูจูดี้ค่อยค่อยไม่สวยเหรอ น่ารัก
ไม่สีชมพูแต่งหน้าใช่ไหม
ไม่เคยแต่งหน้า ครั้งแรกจูดี้ไม่เคยแต่งหน้า
เหรอ
I never make up I never have perfume
แต่เหมือนคนเมา
จริงๆโอ้สวยนะทีนี้
เอ่อใส่บิกินี่ไปเลยเหรอ
อะ
โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อไปมาที่นี่
โอ้สวยมาก โอ้เท่มาก
โอ้
จูดี้ต้องเหมือนผู้หญิง
ฮะ อ๋อผู้หญิง
อันอันนี้ปกติผู้ชาย
ชุดอ๋อ
โอ้แต่จริงๆเท่นะ สวยไหม
และมาถึงหมายเลขสุดท้ายนะคะน้องอุ้งอิงนะคะซึ่งเหลือคำถามนั่นก็
สวยมาก สวยมาก แต่จูดี้สวยกว่า
คิมบางกัน
คือ หมายเลขสองนะคะ
ใช่ไหม
น้องอุ้งอิงคะช่วงเทศกาล
เข้ามา โอ้
โอ้จูดี้ทำไมสวยนะไม่มีเวลา
สวยไหม
จูดี้เสื้อสวย
อ๋อใช่โอ้
โอ
้
โอ้สีสูง
ใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนใคร
อ่ะเหมือนเหมือนตุ๊กตา
อ๋อตุ๊กตาน่ารักน่ารักมากนี่
อ๋อโอเคไป
เออ ไปตรงนี้
ตุ๊กตาน่ารักจริงนะ
อ๋อจริง
อ๋อจริงๆน่ารัก
สวยมาก อ้วนนิดหน่อยอ้วน
ไม่หวาน
ไม่ไม่หวน
คือ จำได้ไหม
จำมั่ม
อ่ะจำมั่มอ๋อจำมั่ม
จำมั่ม
โอ้โอ้ เซ็กซี่มาก
ตกใจไหม
เออไม่ตกใจไม่ตกใจ
เล่นช่วยจูดี้หน่อย
ไปไปโอ้
โอ
โบราณสไต้ล์ อ๋อเมเบีย
เออไม่พี่อ่ะอ่ะหมุนหมุนตรงนี้
โอ้ น่ารัก
อ๋อ
โอเค
พอแล้ว
สวยไหม
โอ้สวยมาก
จูดี้
จูดี้อ๋อจูดี้ปอดปัก
ได้แล้ว
น่ารัก
ที่ถ่ายจูดี้สวยเปล่าตอนนอนอะ
อ่ะสวยมาก
จริงๆป่ะ
เหมือนดอกไม้นอน
พี่จูดี้นอนจูดี้สวยพี่จูดี้สวย
อ่าสวยสวย <laughs> นอนดี
จูดี้ทุกครั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงสวย
ใช่ยี่สิบห้าชั่วโมงสวย
โอ้ยี่สิบห้าชั่วโมง้
โอ เป็นเรียนเก่งมาก
สวยมากกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอีก
เก่งนะ
ตกใจดิไม่รู้ดิ
สวยมาก
จริง
โอ้
สวยช่วย
จูดี้อันนี้ของจูดี้ โอเคโอ้สวยมาก
สวยมาก
มันแปลว่า
น่ารัก
มักแบบนี้อยาก มักจน
จ
จนไม่ใช่
มันเคี้ยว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 
ไม่ใช่เออ
เออ
มันเคี้ยวที่บอกว่าเห็นเด็กน้อยๆแล้วแบบว่าอยากอยากหอมอย่างเงี้ยแต่ว่าเห็นลูกแล้ว
เออ โอ้
อย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
หวานหวานดูค่อย
อันนี้หวานกว่า
โอเคป่ะ
โอ้สวยมากทำอะไรอยู่ครับ
มะพร้าวเพิ่งเด็ดมาจากต้นหลังบ้าน อร่อยมาก
อืมคนสวยให้มะพร้าวอร่อยกว่าคนนี้สวยมากอ่าเร็ว คนนี้สวยจูดี้สวยก็สวยนะ
ก็สวยหรือสวย
อ่า สวยมากจูดี้สวยที่สุด
จูดี้ โอเค
อืมที่ บ้านนี้
ก็มีแค่แม่เจริญกับจูดี้จูดี้ไม่สวยได้ยังไง
คัลแลนช่วย ว้าสวยเนาะ
หนึ่งลูก
อ๋อ
จูดี้ พวกวันนี้แน่ๆวันนี้สวรรค์วันหยุด
สวรรค์
เข้าใจไหมเพราะ
สวรรค์วันหยุด
อ๋อเพราะว่า
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
นางฟ้า ลงมาที่นี่
สวรรค์วันหยุด
บนสวรรค์
อ๋อ
ไม่มีนางไม่มี angel เพราะ angel อยู่ตรงนี้
ทำไม
นี่ ใช่ไหม
อ่ะพี่โจ เรียนจากไหน
ไม่เรียน
ว้าไม่ค่อยหวานหวานเดิม
ใครสอนพี่จอง
ผมเรียนเองคิดเองเพราะว่า
ไม่จริง ไม่ต้องมีคนสอน
อันนี้สวยมากเหมือน
โอเคขอโทษขอโทษไปกินกาแฟมา
เออ
ไปไป